ประตูคิดเป็นเศษส่วนนี่ก็ ศูนย์จุดแปด ประตูต่อนัดครับ ผู้เล่นทั้งสองกันนะครับก่อนเข้าสู่เกมการแข่งขันตลอด เก้าสิบ นาทีนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เริ่มเกมครับวันนี้อักราสกาโดโซครับ อักราสยิงลูกนี้ ข้ามคานไปอีกครับ โอ้เจ้าตัวเสียดายนะครับ เปิดเข้ามาครับแล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยครับ ชัยวัฒน์นาคเอี่ยมโอ้โหไม่น่าเสียครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับอาร์มี่ยูไนเต็ด นักไทยครับมาดูชัยนรงค์ดีกว่าครับ ชัยนรงค์หลุดประหยัดไปแล้วเหลือเฮนรี่โจเอล ชัยนรงค์ แล้วก็ชัยนรงค์ หลุดไปยังไงครับชัยนรงค์ฮารองโอ้โหเหลือเชื่อครับ หลุดไปหมดแล้วครับชัยนรงค์เลี้ยงผ่านทุกอย่างครับ
ครับ อาร์มี่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากชัยวัฒน์นาคเอี่ยมนาทีที่หกสิบหกครับ ชัยชนะนัดนี้ของอาร์มี่ยูไนเต็ดก็ทำให้พวกเขามีสามแต้มแรกแล้วนะครับ